สวัสดีค่ะ คลิปนี้เข้าครัวก่อนนะคะ ไปทำน้ำพริก ไว้กินกันก่อนนะคะ จะเป็นน้ำพริกแบบ ทู in วัน ทำน้ำพริกแห้ง สามารถที่จะเก็บไว้ได้ สี่ห้า วันนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เวลาจะกินก็บีบมะนาวลงไป ก็กลายเป็นน้ำพริกกะปินะคะ กินกับข้าวร้อนๆ มาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็มีพริกแดง พริกจินดานะคะ สักเก้าเม็ดสิบเม็ด กระเทียมกลีบใหญ่สักสองกลีบ แล้วก็มีปลานึ่งสักสองช้อนโต๊ะ มีกะปิ สักไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกเราสับๆเป็นหั่นเป็นท่อนๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะ นำไปตำ ตำกันเลยค่ะ เนี่ยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วก็ ตำเลยค่ะ ก็มีเคล็ดลับนะคะ เวลาเราตำน้ำพริกกะปิพวกนี้ สูตรโบราณโบราณนะคะ เขาบอกว่าให้เราตำ น้ำพริก โดยที่ใส่กะปิลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เพื่อที่จะช่วยดับกลิ่นของกะปินะคะ แล้วก็ไม่ให้ พริกกระเด็นออกมานอกครกด้วยค่ะ ก็ตำให้ละเอียด แล้วก็ผักก็จัดหาตามต้องการเลยค่ะ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ กับ ปลาทอดปลาอบหรือว่าปลาอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ปลาย่างปลานึ่ง ก็อร่อยทั้งนั้นถ้ากินกับน้ำพริก แล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปสัก หนึ่งช้อนชานะคะ หลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าเป็นอันตรายต่อหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่ชอบเอ่อน้ำพริกที่ว่าใส่มะนาว คุณแม่ก็จะมีสูตรของ ของท่านที่จะทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวัน เนี่ยค่ะ พอตำเสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำพริกแห้งแบบนี้นะคะ แต่เวลาเอามากินก็แบ่งมาสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป ก็กลายเป็นน้ำพริกกะปิ จิ้มกับผักต่างๆนะคะ ได้ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ปลาอบปลาทอดอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามขอบคุณค่ะ